นี่เรา เรายืนด้วยกัน
เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ต้องหาทางการเมืองหลายท่านเนี่ยได้ขอยื่นประกันตัวไปนะครับ แต่ศาลก็ปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ไม่เป็นเหตุผลนะครับ ว่าไม่ให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม ก็ทำให้ถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน หรือตามหลัก presumption of innocence นะครับ หรือหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักการนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญก็ได้บัญญัติไว้ หลักการสากลก็ได้บัญญัติไว้นะครับ จึงเป็นการชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ก็อาจจะรบกวนพรรคการเมืองในฐานะองค์กรที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง จะสามารถคืนสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ต้องหาทางการเมืองที่ยังไม่มีศาลไหน ตีความว่ามีความผิด ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้กับการเลือกตั้งเข้ามาทุกทีเนี่ยเราในฐานะประชาชนก็อยากจะเห็นพรรคการเมือง มีนโยบายที่เป็นหลักประกันว่า ในอนาคตหากพรรคการเมืองนั้นได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะไม่เกิดการดำเนินคดีกับประชาชนในข้อหาทางการเมืองไม่ว่ามาตราใดๆก็ตามเนี่ย
มาพูดคุยกับผู้ชุมนุมสักทีนะครับท่าน ปฏิบัติเหมือนเขาไม่มีตัวตนมาโดยตลอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันอยู่ในจุดที่สุ่มเสี่ยงถ้า สิ่งที่น้องทั้งสองคน ดำเนินการอยู่ถ้ามันจบด้วยความสูญเสีย ใดๆก็ตามเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ย ผมเกรงว่าสถานการณ์มันจะบานปลายจนหยุดไม่อยู่นะครับสถานการณ์ของบ้านเมืองมันอาจจะอยู่ในจุดที่ เกิดปัญหาขึ้นมาได้ผมไม่ได้เป็นห่วงรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับแต่ผมเป็นห่วงถึงสังคมแล้วก็ น้องๆนักศึกษา น้องๆที่เขาร่วมชุมนุมต่างๆนะครับเราเป็นห่วงในเรื่องนั้นนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเราต้องเรียนว่าเรายืนยันในเรื่องของหลักการในเรื่องของการ สิทธิการประกันตัวอยู่แล้วครับมันอยู่ในแนวทางที่ทางพรรค ซึ่งจริงๆมาวันนี้เนี่ยเป็นพรรคซึ่งเรียกว่าอยู่ในแนวทางประชาธิปไตยเราเรายืนยันในเรื่องของสิทธิเหล่านี้มาโดยตลอด
แล้วก็ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนหลับเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ภายในทั้งการอดข้าวอดน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ใช้ชีวิตได้อย่างอย่างปกตินะครับ ผมก็มีโอกาสได้เอาข่าวดีไปฝากนะครับว่าคุณยาใจทะลุฟ้านะครับศาล ยกคำร้องการถอนประกันก็ทำให้ทั้งคู่พอที่จะยิ้มได้สักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังฝากขอบคุณพี่น้อง ที่อยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็ยังยืนยันในความตั้งใจเดิมของเขาที่มีนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะฝากผมในฐานะผู้แทนราษฎรที่มีหน้าที่พูดแทนพวกเขาเนี่ยก็คือการพูดถึงเรื่องสิทธิในการประกันตัวอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นสามัญสำนึกมากคือการที่ เรียกร้องให้ฝ่ายกฎหมายของประเทศนี้เคารพกฎหมาย